InnoGang วันนี้ พามาดูบรรยากาศวันเปิดหลักสูตร IDE to IPO รุ่นที่ 8 โดย NIA ร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จัดหลักสูตรอบรม ยกระดับความสามารถทางนวัตกรรม ให้กับผู้ประกอบการนำไปสู่การต่อยอดเข้าถึงแหล่งทุน และเตรียมความพร้อมในการเข้าตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งภายในงานก็มีผู้ประกอบการมากมาย ทั้ง SME Startup ในหลากหลายอุตสาหกรรม แบรนด์ดังที่เรารู้จักในประเทศไทย ก็มาลงเรียนในหลักสูตรนี้ด้วย ซึ่ง NIA Academy ของเรา โดยผอ.พี่เติ้ลร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ในหลักสูตรนี้ด้วย
หลักสูตร IDE IPO นะคะก็เป็นหลักสูตรที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยโดย NIA Academy เนี่ยทำร่วมกับ MAI นะหรือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งรุ่นนี้ IDE IPO เป็นรุ่นที่ 8 แล้วนะคะ 8 รุ่นที่ผ่านมา แต่ละคนที่ผ่านมาเนี่ยก็สามารถเติบโตนะเข้าสู่การ register ไม่ว่าจะเป็น live platform หรือตลาด MAI ซึ่งอันนี้เป็นโอกาสที่ดีทุกท่านสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ผ่านแพลตฟอร์มนี้ที่เราทำร่วมกันผ่าน